ครับ อะไรลูก นี่อยู่กับเจ้าแคทนะครับ นี่ครับเจอ ดินตักครับผม เกือบดานละ เจ้าแคทไม่กลัวครับ เอาอยู่ ครับผมขุดโคกหนองนานะครับ นี่ใช้เมื่อวานเวลา วันครึ่งครับ นี่เสร็จแล้วครับ แต่ดูหน้างานด้วยครับ โอ้โห อะไรลูกอะไร สุดยอดสุดหิน หมดน้ำมันไปเมื่อวานยังเหลือแน่นอนครับ บ่อนี้หมดน้ำมันไป เท่าไหร่ เมื่อวานเติมมา 5,000 นะครับ200 ลิตร นี่ยังไม่หมดนะครับทำก็จะจบพอดี ไม่ใช่ของเรา ไม่อุ้มมา น้องรอพ่อตรงนั้นแหละ น้องรอพ่อตรงนั้นแหละ งานแน่นอนครับเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใส่นั่นไม่เอาใส่นั่นไม่เอาใส่นั่นเอาใส่ถุงมือนี่ไม่เอาไม่เอา นี่ถุงมานี่นี่ถุงมือพ่อเหลือไว้นี่ เอาเนี่ยหมดยัง พอแล้วเลิกกินแล้วหมดแล้ว เออหมดแล้ว เออหมดแล้วหมดแล้ว อ่ะ เจ้าปิดก้อนก็ได้เหลือว่าหลายบ่แม่นบ่ ปิดก้อนบ่นั่น เหลือได้หน่อยนึงบ่แม่นบ่ เออก็เก็บก้อนก็ได้ ก็โดนอยู่บ่
บอกว่าสิไล่เท่าแก่นี้สิ
โอ้ เออก็ไปแม่ไปเติมก้อนก็ได้
มาเติมข้าวพี่
มันมาบ่ได้มันต้องไปพุ่น
ไปยัง
เจ้าบ่ต้องคอยเห็นแล้วข้างหลัง <laughs> คอยเห็นรองเท้าสองคู่ อะไรลูก อะไรนะ โจโจ้เหรอ อะไรนะ ครับผมเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปอยู่ลูก ดูพี่ถาทำงานก่อนไม่เอาไม่เอาไม่มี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 เห็นไหมไม่มี ไม่เอาไม่เอาไม่ได้น้ำก่อนนี้ เออไม่เอาไม่เอาไปเราไปนั่งนู่นไปมามามากับพ่อมา มามามา โอ้ยอย่าไปเหยียบ ฮะ ไม่ได้นั่งตรงนี้ เออโยนหินไปใส่ออฟออฟที่โยนหินไปใส่ออฟออฟที่ ไปโยนหินไปใส่ออฟออฟ ว้าว เออโยนใส่ออฟออฟที่โยนใส่ออฟออฟที่ เออโยนไปเลยโยนไปใส่เลย โยนไปใส่เลยโยนไปใส่เลย อ๋อไม่เอาออกไม่เอาออก no no